สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์ศุภโชค เกิดลาภนะครับ อายุรแพทย์โรคติดเชื้อ โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ โอไมครอนนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นสายพันธุ์หนึ่งของไวรัสที่ชื่อ ซาโควีทู ซึ่งตัว ซาโควีทู เนี่ยก็คือเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดโรค COVID-19 เราก็อยากจะทราบสายพันธุ์หลายอันใช่ไหมครับ เช่นสายพันธุ์อังกฤษหรือสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อินเดียที่เป็นสายพันธุ์เดลต้า โอไมครอนก็เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ตัวน้องใหม่ล่าสุด แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาเริ่มเจอกันอยู่ที่เซาท์แอฟริกา ตอนนั้นพบว่าประชาชนในแอฟริกาใต้มีการติดเชื้อมากขึ้นปริมาณแบบผิดสังเกต ตอนนั้นเขาก็เลยทำการวิเคราะห์ตัวไวรัส เขาก็พบว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ ก็เลยตั้งชื่อว่าสายพันธุ์โอมิครอนครับ จากข้อมูลของกรมควบคุมโรคดูง่ายๆเลยว่าตอนที่เราเริ่มรับโอไมครอนเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากผู้ที่เดินทางมาจากในประเทศที่มีการระบาดของโอไมครอนในระยะแรก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศในแถบจากแอฟริกาใต้ หลังจากนั้นเราก็พบว่าพอเชื้อโอไมครอนแพร่กระจายไปในตามมุมต่างๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นประเทศในแถบยุโรป ประเทศในแถบตะวันออกกลาง เราก็พบว่าประชาชนไทยหลายคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศเหล่านั้น ก็มีโอกาสที่จะเอาเชื้อโอไมครอนกลับมาฝากได้ด้วยในระยะเริ่มแรกทางประเทศไทยก็มีการทำเรื่องของตัว State Quarantine หรือมีการกักตัว ซึ่งก็ทำให้เราสามารถสกัดกั้นได้ในจุดหนึ่ง แต่ว่าในถึงจุดหนึ่งเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าโอไมครอนเนี่ยมีความสามารถในการที่แพร่กระจายเชื้อได้ค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นแล้วกันยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะกันได้ตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดมันก็จะคล้ายๆกับที่ทุกประเทศเจอมีการระบาดในเป็นวงกว้างภายในประเทศนะครับ